ได้ยินยังครับ โอเค สวัสดี100กว่าท่านด้วยนะครับ ทำอะไรอยู่จ๊ะวันนี้ ไปเข้าร้านกาแฟมานะครับแล้วก็ไป คลินิกไปทำหน้าครับ ไปกดสิว ใช่พระเอกช่องใช่ยูโร ใช่ครับใช่ครับ เสียงดังมากเลยเสียงอะไรดังครับ ยูโรทำอะไรเสียดังจังเลยครับ กินข้าวหรือยังกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ เสียงลมอ๋อ เสียงแอร์เหรอ แล้วเสียงผมดังไหมอะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่นะ